สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมเทปของครูต้านะครับมมสสอนขับรถยนต์มหาสารคามนะครับผม ตอนนี้ผมสอนอยู่ที่พระธาตุนาดูนนะครับนี่นะครับยอดพระธาตุอยู่ตรงนี้นะครับมันบังต้นไม้อยู่นะครับถ้าใครยังไม่ได้ไปดูเทปอื่นนะครับก็ไปดูเทปที่ผมถ่ายแรกๆนะครับ location อยู่ที่ไหนยังไงนะครับตอนนี้ผมอยู่ในโหมดปล่อยนักเรียนนะครับให้อยู่ในพื้นที่กว้างซึ่งผมตอนนี้ผมอยู่ในรถมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นโหมดที่เพิ่มทักษะนะครับเป็นการวัดผลที่ได้เรียนรู้มาแล้วการควบคุมรถอยู่คนเดียวเป็นยังไงมาบ้างนะครับฝากติดตามผลงานแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผู้เรียนกำลังขับมาหาผมนะครับ มาแล้วนะครับ
ถอยหลังถอยหลังเหรอ
อ๋อมันเหยียบกลวยอยู่ช่วงนึงนะครับเป็นไงบ้างนี่มั่นใจขึ้นไป
ขึ้นมาอยู่50%
โอเคนะครับถือว่าเป็นการ เริ่มต้นได้ดีนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับผมไม่ได้เข้าไปช่วยเรื่องพวงมาลัยนะครับผมยืนอยู่อย่างนี้ผมก็จะเห็นผลแล้วก็นักเรียนนะครับจากคนที่ไม่เป็นอยู่แล้วนะครับเมื่อเช้าจนถึงตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วนะครับทีนี้เป็นรอบที่เราจะออกไปถนนใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยว